ครับครับ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
อาจารย์ครับงานที่ให้ส่ง
อืมไหนมาดูซิ อืม โอเคครูว่าดีแล้วแหละข้อมูลที่หามาแต่ข้อมูลบางส่วนยังดูน้อยไปหน่อยยังไงเราไปหาข้อมูลในเรื่องของทำดีเพื่ออะไร เพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาส่งครูอีกที โอเคอ่ะ
ครับ ขอบคุณครับ เซ็ง
กระโดดหน่อยกระโดดหน่อย โอ้โหเอาสูงกว่านี้อีกสูงกว่านี้อีก
พี่ครับเก็บไว้หน่อยครับ ผมยาว แก้มฟู จมูกสวย ดัดฟัน สเปคเลยวะ จะรู้จักจัง มันมองอะไรของมันวะ เออน่ารู้ว่าอยากกินอ่ะ นิดเดียวพอนะ
No.
เบื่อ ทำดีไม่ได้ดี ทำดีไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลย อะไรกันเนี่ย เฮ้ยกระเป๋าตังค์นี่หว่า เจอกระเป๋าตังค์ ไม่ต้องส่งตำรวจสินะ ลุงผมเก็บกระเป๋ากระเป๋าตังค์ได้นะไม่รู้ของใครฝากคืนเจ้าของหน่อยนะครับ
เฮ้ลุงเป็นรปภนะไม่ใช่ตำรวจ
เออน่ารู้ว่าอยากกินอ่ะ นิดเดียวพอนะ เฮ้ยไอเด็กคนนั้นนี่ มาใคร
เอาพี่ เฮ้ย คนที่เก็บบอลให้วันนั้นนี่ว่ะเออใช่ขอบคุณครับพี่ครับ
เฮ้ยพรุ่งนี้เล่นบอลใหม่นะ โอเค
เอาบอลมาด้วยบอลมาด้วย
อ้าวพี่เพิ่งกลับเหรอ สนใจน้องผมเปล่าน้องผมยังไม่มีแฟนนะ
ค่ะพี่
ลุงใช่ไหมครับที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้ครับ
เปล่าลุงไม่ได้เก็บได้เอ้ย ทรงผมไม่หัวเห็ดมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ อ๋อนั่นนั่นเจอแล้วมันอยู่โน่นโน่น
อะไรวะ
คุณคือเด็กหัวเห็ดที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้ครับ
เออ เฮ้ยเอาละเอาละ
เรียกมาก่อนเรียกมา
หวาน
ให้มันมองหน้า
หมูหวาน หมูหวาน มันมองอะไรของมันวะ เฮ้ยกล้อง
เอาพี่ เฮ้ย เออเอ้ยยัง เอาพี่ เฮ้ย ที่เขาให้เก็บบอล ที่เขาเก็บบอลให้วันนั้นนี่ว่ะ เออครับพี่ เอ้ย เอาพี่เพิ่งกลับเหรอ เออกลับ เฮ้ยพี่ผมยังไม่มีนะ เออน้อง อ้าวพี่เพิ่งกลับเหรอ เออกลับ เฮ้ยสนใจน้องผมเปล่าน้องผมไม่